ดวงชะตารายวันวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ บางอย่างที่หลุดมือไป อาจเป็นสิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้ตั้งแต่แรก การปล่อยวางจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า และโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต การงานมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวในหน้าที่การงาน แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและพัฒนาตนเองไปอีกขั้น ควรเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆ การเงิน สามารถใช้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างอยู่มือ แต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาในภายหลังได้ ควรวางแผนการเงินให้ดี ความรัก คนโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่เขาหรือเธออาจจะยังมีความลังเล หรือไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ควรให้เวลาและทำความเข้าใจกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป คนมีคู่ ควรพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น แม้บางครั้งอาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่การเปิดใจพูดคุยจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ และกระชับความสัมพันธ์ สุขภาพหากมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ่อยครั้ง ควรพิจารณาการดูแลตัวเองให้มากขึ้น สุขภาพจิตใจอาจได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในหน้าที่การงาน และความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ที่อาจทำให้รู้สึกไม่มั่นคง คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงานและการกระทำ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองจากสถานการณ์ใหม่ๆ ด้านการเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินความจำเป็น ด้านความรัก สื่อสารกันด้วยความเข้าใจและอดทน เพื่อให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าอย่างมั่นคง ด้านสุขภาพและจิตใจ การเปลี่ยนวอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นรูปลูกท้อ จะช่วยเสริมเรื่องสุขภาพและความอุดมสมบูรณ์ การสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ หรือเมตตาสูตรเป็นประจำ จะช่วยนำพาความสงบสุขมาสู่จิตใจ และเสริมเป็นความสิริมงคล การไปปฏิบัติธรรมปีละครั้ง จะช่วยเสริมชีวิตให้ดีขึ้น หากต้องการเสริมดวง ควรมีรูปปั้นหนู หรืองูใหญ่ ตั้งหรือประดับไว้ที่บ้าน จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้น